สวัสดีค่ะ หนูน้อยวิถีบ้านบ้านนะคะ วันนี้ก็ออกมาหน้า จะมาจับปลาขอนนะคะ หลังจากที่เก็บเกี่ยวเขาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมีปลาที่อยู่กับน้ำนะคะ ที่เหลืออยู่นะคะ จากบิ่งหน้านะคะ จากหน้าจากหน้านะคะ ก็เลยเรียกว่าปลาขอน วิถีชาวนาค่ะ ออกมาดูนาดูไรหลังจากเก็บเกี่ยวแล้วแล้วนะคะ อู้นี่ยางหลายเลยนี่แฮะด้วยหืม
หลายนี่ก็
ป๊าดหืมด้วยค่ะหืมหืมด้วยอู้หลายเถอะค่ะหืมนี่ยางหลายเลยด้วยอันนี้ก็จะวิดตรงใส่เลยนี่
ตัวเขาอยู่
ตรงฟังนี่ก่อนนี่ยังไง
เขาจะทำนี่แหละ
ยังไม่มีคนออกมาเด้เนาะ
เกิดที่แนบนี่น้องเกิดแนบที่เกิดมาเรียน
สิเสร็จแกแนมอยู่มันบ่
เอ้ยเห็นที่ไปบอกกันอยู่ว่า
อืม
แต่นี่มาเอาก่อนนี่ก็มาเอาเสร็จแล้ว
อืมฟังนี่ก็คุณยายถนอมกับน้องแม็กก็จะจับปลา
บอกว่ามาเอาไปให้คนเฒ่าส่ง
โอ้น้องแม็กคือมีใส่ถุงมือสองข้างเลยล่ะอืมคุณน่ะอันนี้ปลาหมอนี่นี่คุณยายถนอม
จ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
จะจับอะไรเนี่ยปลาคอนนี่
จับปลาขอนมาเด้อ
อืม
จับปลาขอนไปปล่อยบ่อ
ว้าดอืมด้วยนั่งกุ้ยเอาเลยค่ะว้าดหลังที่จะเกี่ยวเขาแล้วนะคะด้วยเพิ่งมาถึงเมื่อกี้เนี่ยค่ะ
ปลามันโคน
ปลาตกเหลือจากน้ำที่เกี่ยวเขาไปเลยเนาะ
เหลือจากน้ำเดียวเขา
อืม
เรียกปลาโคน
ถีชาวนานะคะ น้องแม็กได้อะไร ได้ปู โอ้ปูหน่อย ขยันนะวะกำลังเป็นหนุ่มหน่อย ช่วยยายจับปลา หนูน้อยวิถีบ้านๆนะคะ พามาออก มาดูวิถีชาวไร่ชาวนา หาอยู่หากิน หลังจากเกี่ยวข้าวเรียบร้อย ตัวอะไรน้องแม็ก ปลาน้อย
มึงน่าชอบจับดีนะแม็ก อาจจะเป็นปลาช่อนหน่อยเว้ย
มีแต่ปลาหมอหน่อย
ที่จะปลาหมอหน่อย
ตรงนู้นจะเป็นปลาซิวหรือเปล่า ทางนู้น
ปลาหมอที่จะปลาหมอหล่น ปลาหมอหล่น
น้ำมีแค่นี้วะน้ำมันแห้งหายหมดละ
ก็ทางมันมันแห้งหมดแล้ววะอยู่ตรงไหน จับปลาตรงนี้ยังมีท่านเหลวเลย คงบดักอีเอฟวะ ดักอีเอฟ
น้ำแห้ง เหลือส่วนมีแห้งค่ะ ก็จะมีปลาตกค้างอยู่ ฝั่งนี้น้ำหลายกว่าฝั่งนั้น
ฝั่งไหน
ทางนี้เด้ ทางนี้คือน้ำหลายอยู่แต่ไม่เห็นปลา ลมก็แรง อันนี้จับแล้วนี่ฝั่งนี้
มีเมียรถ
มีครึ่งช่วง
นี่หมดเลย ตัวหน่อย
ฝั่งนี้ก็ปลาหมอคือกันนี่เนี่ย อู้ลมลม นั่นน่ะไตถ้วยแกน่ะ
น้ำ
น่ะ
ครับครับ
อู้ลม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 
อ๋อ
โอ้ความหมดแล้วทีนี้ โอ้ ลมแรงนะคะ
มันเลยโคตร
ดูปลาขอน
จับเดี่ยวมาแม็กเลย
ถนนไม่มีน้ำ
ปลาตัวใหญ่ ปลาตัวใหญ่ให้ดู
ปากเนาะ
เป็นปลาหมอนะคะเนี่ย
เดี๋ยวให้ตะหยอดนะไปให้ยายก่อน
เดี๋ยวก่อน ครับ
มันมีครบหมด
แม็กหอยเนี่ยหอย หอยหอย
เอามาล้างน้ำเทใส่กล่องส้มให้ตา เอาวิเอามันแห้ง
หนูน้อยวิถีบ้านๆค่ะ
ติดไปทางไหนวะ
มาดูวิธี
เอามาหน่อยเอามา
ชาวไร่ชาวนานะคะ หลังจากเก็บเกี่ยว
หน่อยเอามาเอากับอันนั้นมา
เขาเอาปลาแล้วก็
ก็เอานั่น
มาหาจับปลาขอนนะคะ
เอาไปกินไปนั่นก่อน
เรื่องราวตรงมีหลายเองเนี่ย
มาลูก เดี๋ยวล้างให้ตาไปให้ยาย อ๋อมอืม มันใส่ผักอีอ๋อม ไอ้นายแม่บอกว่าจะไปเอาหนูเอาแต่ตัวไปเอาขึ้นเหนียวจับนี่
นับเท่าไรไหม
เห็นมุนไปถั่วไปเลยเนาะ
นี่ ไม่ชัวร์เลยครับ
ว่าคน
อยู่ในกี่คนนะแม่
อืมโอ้อืม
จับขอดคือตะคุบเอาเลย
อืม
เอาเปียก
เป็นหนังจับเอาขึ้นเหนียว
เอางมหาเอาสิ ไปงมเอา
มันมีมองเด้อที่ไหนนี่
มีวงเหลือแต่นี่แหละ
ที่ยังว่าที่ได้เป็นหาบ
อ๋อ จับได้ไหมสิบตัวดู
น่ะหอยก็จับมาเถอะหอยอยู่ข้างนี้น่ะ
ไม่อาย
นั่นดีหอยอ้ายนี่ทางนี้ ตั้งหลายตัวนู่นอีกนู่นน่ะ
โอ้ยหอยเชอรี่หอย
นี่
หอยเชอรี่หอยเชอรี่
โอ้เอาไปไว้เก็บไปเลย
จับจับค่อยๆไม่น้อยคุบบับคุบบับเว้ย
นี่น่ะเด้มีแต่ปลาช่อนปลาดุกมาจับไก่ง่ายจ้า จับมันของโอ้ย ใส่ไม่จับ
หนูน้อยวิถีบ้านๆพามาดู
โอ้โหหน่อย
วิถีชาวไร่ชาวนา นะคะ ทำมาหากิน
มันคุกแดงแมงละงำไม่มีเนาะแมงละ
ขอบคุณทุกๆการรับชมขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะคะเด้อ ขอบคุณ ทุก
โอ้กำปลาดุกหน่อยเลย
ๆการกำลังใจทุก
นี่ปลาดุก
ผู้สนับสนุน โปรดติดตามคลิปต่อไปนะคะเด้อ
ดูแม่ปลาโคจะโคใส่เนาะ
สวัสดีค่ะ